อ่าสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาให้ดูไม้กันสั่นนะครับที่ทดลองใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือตอนนั้นเนี่ยผมเคยใช้ไม้กันสั่นอของน้องชายผมนะครับเขาซื้อมาแล้วผมก็ได้ลองดูนะครับราคาประมาณ เจ็ดแปดร้อย บาทนะครับแต่จุดหมุนอ่ะมันมีแค่ แค่จุดเดียวนะครับมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่า มันมันกันสั่นได้น้อยไปหน่อยนะครับแล้วมันก็ดู ดูไม่ครบฟังก์ชันนะครับก็เลยไปดูรีวิวตัว TOKQI นะครับ M ศูนย์ หนึ่ง นะครับเป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดของตอนนี้แล้วนะครับสำหรับเกรมโบเนี่ยนะครับในกล่องมันก็จะมีประมาณนี้ครับ นี่ฮะ มีตัวเครื่องนะครับแล้วก็ตัวขาตั้งนะครับ นี่ฮะก็ ผมก็เพิ่งใช้เนี่ยแหละฮะ เมียผมซื้อให้นะครับเพราะว่า ตอนนั้น YouTube ผมได้ ห้าร้อย subscribe นะครับเมียก็เลยซื้อให้นะครับอันนี้ออกมาใช้เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่า รีวิวใน YouTube เนี่ย มันไม่ค่อยมีใครรีวิวเลยนะครับหรือว่าอาจจะเป็น รุ่นที่คนไม่ค่อยนิยมนะครับผมก็ไม่รู้นะเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับว่า ว่ามันใช้งานฟังก์ชันไหนบ้างและอย่างไรบ้างนะครับ จะได้ตัดสินใจได้นะครับเพราะว่าผมคิดว่า อินฟลูเอนเซอร์ ใหม่ๆแบบผมเนี่ยนะครับก็อยากจะได้ไม้กันสั่นดีๆสักอันหนึ่งนะฮะเดี๋ยวลองลองมาดูรีวิวกันนะกันนะฮะ รู้สึกว่าตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ พันสาม พันสอง ประมาณนี้ครับ บางแอปบางร้านก็พันห้าประมาณนี้นะครับ ลองดูฮะ อ่าสำหรับการใช้งานนะครับเราก็จะทำการดึงออกมาก่อนนะครับเพราะมันมีล็อกมีเดือยอยู่ตรงนี้ฮะ ง้างออกมาเลยฮะกึก นี่ฮะ กึกเสร็จแล้วก็ฝืนมันหน่อยนะฮะนี่ฮะมันจะมีล็อกของมันอยู่ กึกมาให้สุด นะครับพอสุดแล้วปุ๊บเนี่ย หมุนตัวนี้ให้แน่นนะครับเอาให้ตึงๆมือพอนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะมีเดือยล็อกอยู่เหมือนกันนะครับ ดูนะครับผมให้ข้อระวังด้วยนะครับถ้าหมุนออกแรงหมุนผิดด้านนะครับ มันจะหักได้นะครับ <laughs> อันนี้ก็หมุนไปด้านที่มันโล่งๆเห็นไหมด้านนี้มันโล่งด้านนี้มันตันเห็นไหม หมุนไปด้านบน กึกเห็นไหมแค่นี้นะฮะ ทีนี้ก็ฟรีละนะฮะ พอหมุนด้านนี้เสร็จนะครับมันมีอีกล็อกหนึ่งนะครับด้านหลัง นี่เราก็ต้องดูก่อนอันนี้ขนาดว่าผมใช้มา สองสาม รอบละ ผมยังต้องดูว่ามันล็อกด้านไหนนะครับนี่ครับลูกศรมันชี้เห็นไหม ปลดล็อกให้หมุนมาทางนี้ผมก็จะหมุนทางนี้ผมเชื่อลูกศรนี่เห็นไหมโอเค นะตอนนี้เราก็ปล่อยมันฟรีทั้งสามด้านแล้วนะฮะ เห็นไหม แล้วการใช้งานล่ะทำยังไงนะครับอันดับแรกเนี่ยคุณต้องไปโหลดแอปมาก่อนนะครับมันจะมีแอปของมันอยู่นะครับ ยิงที่ คิว อาร์ code เนี่ยฮะ แอปพลิเคชัน ยิงเข้าไปตรงนี้ก็ได้ iPhone อ่ะเนี่ยยิงที่หลังกล่องนี้ก็ได้ น่าจะเหมือนกันอันนี้คงจะเป็น iPhone นะฮะ อันนี้นะฮะ อ่ะโอเคฮะเดี๋ยว ผมต้องเปลี่ยนมือถือเป็นอีกเครื่องแล้วฮะ อ่าเมื่อเราโหลดแอปมาเสร็จนะครับแอปจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะตัวนี้ฮะ Gimbal Show M ศูนย์ หนึ่ง อันนี้ผมจับอุปกรณ์แล้วนะครับตอนที่ มานะครับมันยังไม่ได้จับอุปกรณ์นะครับเราต้องเข้ามาตรงนี้ฮะอุปกรณ์ตรงนี้ฮะ แล้วมันจะค้นหาอุปกรณ์นะฮะ มันก็จะเจออุปกรณ์นะครับแต่ว่า ถ้าจะให้ดีเนี่ยเอามือถือนะครับติดตั้งเข้าไปในนี้ก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่ได้ติดตั้งเนี่ย ปัญหาก็คือเมื่อพี่แกฟื้นคืนชีพเนี่ย มันจะขัดขืนนะครับจะเกิดอารยะขัดขืนนะครับ อ่ะเมื่อเราเปิดตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ มันต้องใส่ให้ถูกฝั่งด้วยนะครับตรงนี้ผมจะบอกให้ เห็นไหมว่าเขาบอกว่าให้เอากล้องไปด้านบนนะครับ นะผมก็ดูเลยกล้องไปไหนกล้องมินี่ใช่ไหมเอากล้องไปทางนู้นแสดงว่าคุณจะมาทางนี้ไม่ได้นะครับคุณต้องมาทางนี้ ผมเคยใส่ผิดละมันไม่ได้นะครับ มันไม่ใช่ว่ามันไม่ได้มันสั่งงานเอ๋อเลยครับ เมื่อเราประกอบมือถือกับตัว ไม้กันสั่นแล้วนะครับแล้วก็เข้ามาที่ โปรแกรมของเขาเลยนะครับเนี่ยแอปของเขานะครับ Gimbal Show ตัวนี้ฮะ ผมจะกดเข้าไปแล้วนะ ตืด นี่ฮะ กดเข้ามาแล้วนะฮะแต่ถ้าเพื่อนๆกำลังซื้อมาเนี่ยให้กดตรงนี้ครับอุปกรณ์นี่ นี่อุปกรณ์มันจะค้นหานะครับอ่ะ ต่อไปนะครับ เราเปิดอย่างนี้แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะปลุกชีพมันขึ้นมา สังเกตดูตัว M เนี่ยฮะ ตัว M เห็นเห็นตัว M ใช่ไหมผมจะเอามือกดตัว M ค้างไว้ ดูนะฮะ มาแล้วฮะ ปึ๊บ ของผมมันตั้งค่าไปแล้วนะครับก็เลยใช้งานได้เลยนี่ฮะ มันถ้าถ้ามันหาเจอมันเข้าระบบเสร็จปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ฮะถ้าเราใส่กล้องถูกอะไรถูกนะครับจะเป็นอย่างนี้ฮะ นี่ฮะการใช้งาน นี่ฮะ นะฮะ การใช้งาน นะฮะ อ่าการใช้งานยังไงบ้าง ดันไปด้านบนนะครับอันนี้จะเป็นปุ่มควบคุมทิศทางนะครับดันไปด้านบน มันจะแหงนหน้าขึ้นนะครับ สุดเลยนะครับ กดดันไปด้านล่าง มันจะคว่ำหน้าลงนะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับหมายความว่า ถ้าคุณอยากจะถ่ายด้านบนเนี่ยคุณไปคว่ำไม้ลงอย่างเงี้ยมันไม่ไปให้คุณนะครับ มันจะไม่ไปนะครับมันจะไม่คว่ำหน้าให้นะครับคุณต้องกดลงไปอย่างนี้ฮะ เอ้ยกดนี่ฮะกดลงให้ให้มันคว่ำหน้าลงไปเนี่ย เพราะว่ากล้องเนี่ยมันจะอยู่ในแนวพยายามให้อยู่ในแนวที่ ที่ตั้งฉากเสมอครับเนี่ยฮะจะเป็นอย่างเงี้ยเสมอเลยนะฮะ นะฮะกล้องเขาจะอยู่อย่างเงี้ยเสมอเลยนะฮะ ถ้ามันเพี้ยนองศาไปนิดนึงก็กดซ้ายขวาได้ฮะ ซ้ายขวา อ่าตอนนี้ ผมสอนเรื่องปุ่มนี้แล้วนะนะครับอันนี้คือปุ่มเปิดตัวตัว M นี่นะฮะ เปิดเสร็จปุ๊บแล้วยังเลือกโหมดได้นะครับ ถ้าเราไม่กดค้างมันจะเป็นการเลือกโหมดนะครับนี่ฮะ จะเป็นโหมดต่างๆนะครับที่เอาไปเลือกใช้เอานะครับ นี่อย่างนี้ก็นี่ฮะ มันจะล็อกทำงานได้แต่บางชิ้นนะครับ ลองไปกดดูนะครับตรงนี้ฮะเลือกชอบตรงไหน ลองดูฮะ นี่ฮะ เลือกการทำงานได้แต่บางชิ้นนะครับ นี่อันนี้ก็ไม่ไปไหนเลยนะครับแต่ผมใช้อันแรกเนี่ยรู้สึกว่าจะกันสั่นได้ดีนะฮะ เนี่ยครับมีอยู่สี่โหมดนะครับกดมาอีกอันนึงก็เป็นอันแรกเลยนี่ฮะ อันนี้จะคือจะจะกันหมดเลยนะฮะ นะฮะ นี่ฮะ โอเคพอมาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ซูมนะครับตรงนี้จะเป็นซูมฮะ ปุ่มด้านข้าง ตัวนี้จะเป็นซูมนะครับ นะครับดันไปด้านบนจะซูม ดันด้านบนจะซูมนะครับ กดมาด้านล่างจะเป็นซูมถอยออกมานะครับ ถอยออกนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ อีกปุ่มหนึ่งนะครับนี่คือปุ่ม Record นะครับ กดตรงนี้กดปุ่มกลมๆตรงนี้คือ Record ติดเรียบร้อย มันกำลังถ่ายแล้วครับ pan ไป pan ไป pan ไป นะครับ ลงล่างดิกดลงล่างดิกดลงล่าง ขึ้นไปด้านบน นะฮะ อ่ะกดหยุดถ่าย ติด อ่าเรียบร้อยนี่กดกดหยุดถ่ายแล้วนะครับต่อไป ตัวด้านล่างตัวนี้นะครับขีดขีดตัวนี้ เป็นระบบไฟนะครับอ่ะผมขออนุญาต หันหน้ามาทางนี้ อ่า ให้ให้ดูนะครับมันเป็นระบบไฟ อ่าตรงนี้นะครับผมจะลองเปิดไฟให้ให้ดูนะกดหนึ่งครั้ง นี่ครับเปิดไฟ กดอีกครั้งหนึ่ง อ่าสว่างขึ้น อ่าเปลี่ยนเป็นสี warm นะครับ เปลี่ยนอีก นะครับเปลี่ยนสีอีก นะฮะเปลี่ยนเป็นสีอีกนะฮะ อยู่ที่เราจะสนใจความประมาณไหนนะฮะ ถ้าจะปิดก็คือกดค้างนะครับ กดค้างเมื่อเราจะใช้งานนะครับกดขึ้นมาจะอยู่ในโหมดไฟที่เราเลือกครั้งสุดท้ายนะครับเปิดมาปุ๊บนี่ก็เป็นโหมดไฟที่เราเลือกมาเมื่อกี้นะฮะ ถ้าเรากดค้างก็ปิดเลย นะครับ ต่อไปนะครับผมจะให้ดู ยังไงดี มันจะเป็นโหมดที่จับการเคลื่อนไหวนะครับหรือว่าจับใบหน้านั่นเองนะครับอย่างนี้ฮะ อยู่ด้านหลังนี้นะครับตัวนี้เนี่ยที่เป็นปืนยิงตัวเนี้ย กดหนึ่งครั้งนะครับมันจะจับล็อกใบหน้านะครับ นี่ฮะ จะขึ้นมาละ เห็นไหม เห็นที่เป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้ไหมเนี่ยมาขึ้นมาล็อกละใบหน้า ถ้าเจอใบหน้าปุ๊บมันจะหมุนตามเลยนะครับ เงยขึ้นลดลงจะหมุนตามเลย ถ้ากด ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ กดที่ตรงเป็นอ่า ไกปืนนะครับ อีกครั้งหนึ่ง อ่าก็จะหายละนะครับ คือกดกดหนึ่งครั้งเพื่อใช้งาน แล้วก็กดอีกหนึ่งครั้งเพื่อ ปิดการใช้งานนะครับ อันนี้ผมมาอธิบายแบบ <laughs> แบบรัดกุม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ทุกปุ่มเลยนะครับ ตอนนี้นะฮะ และนี่ก็เป็นรูสายชาร์จนะครับ ตัวนี้ฮะ อ่า อ่าก่อนอื่นนะครับ ที่ผมจะใช้ระบบที่ตรวจจับนะครับ ผมก็จะใส่ตัว ขาตั้งก่อนนะครับ หมุนเข้าไป หมุนเข้าไปปุ๊บ พอแน่นเสร็จปุ๊บแล้วก็ อ้าขามันออกมานะครับ จะได้เห็นอย่างนี้นะฮะ ดูนะฮะ ขวา ขวา ซ้าย ตามผมนะฮะ ตามมาละ ขึ้น เห็นไหมก้มหน้าลง เห็นไหมมันจะจับการทำงานของเรานะครับ เคลื่อนไหวได้ ตอนนี้เราก็สามารถกดถ่ายได้เลยนะครับ ก็ลองดูนะครับ ผมก็เพิ่งซื้อมาใช้เหมือนกันนะครับผมจะปัก วิดีโอไว้นะครับ วิดีโอที่ผมใช้ตัวนี้ถ่ายดูนะครับ ผมไปเที่ยวงานสวนดอกไม้นะครับ แล้วผมก็เอาตัวนี้ไปถ่ายดู แต่ผมไม่ได้ค่อยจะดึงออกมาใช้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า กว่าจะมา ใช้งานแบบถ่ายคลิปรีวอะไรพวกนี้มัน มันไม่ได้มันต้องเป็นคลิปใหญ่ๆหน่อยครับ ถ้าเป็นคลิปรีวนะฮะสั้นๆเนี่ยผมว่าใช้ไม้ธรรมดาก็พอนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ ไม่ได้ยาวขนาดนั้นนะครับ <laughs> กว่าคุณจะมาตั้งเซตมาเซตอะไรแต่ละอย่างเนี่ยโอ้โหมันยากนะฮะโอเคฮะ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ตัวนี้ฮะ นี่เลย อลองไปหาใช้ดูกันนะฮะขอบคุณครับสำหรับ ท่านที่เข้ามารับชมการรีวิวนะครับ ก็น่าจะละเอียดที่สุดแล้วนะครับ เพราะผมเองก่อนจะซื้อรุ่นนี้ ผมก็ไปหาข้อมูลนะครับ ก็มีน้อยนิดนะครับ โอเคฮะสวัสดีฮะ